โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยอย่าพึ่งยุยุอย่าพึ่ง
เอายู ยูแม่ยังไม่ได้อธิษฐานเลยแม่ยู
ยุอย่าพึ่ง ยุใจเย็นลูกยุ
เออคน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 ไม่ฟังแล้วครับ ไม่ฟังแล้ว
ยุครับ ยุมาวางบนโต๊ะก่อน
เนี่ย
วันเกิดยุหรือวันเกิดแม่เนี่ยหืม
วันเกิดใครครับ
อ่าที่ไหนให้
อีเจ้าบ่าว
ยูชอบเป่าให้แม่เป่าก่อนพี่สายฟ้ามาเป่าเค้กแม่ไหมเอายูเหลือให้พี่สายเป่าบ้างเอ้ยให้พี่สายเป่าบ้างพี่สายเป่าบ้างพี่สายเป่า
นี่ไฟฟ้าเป่าเค้กก่อน
มาอยากมา
เออ เออเออโอเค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 พอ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 
โอเคพอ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 ละ
นี้
เลือกกินชิ้นนี้
กินหรอก
กินด้วยกันได้ไหมอ่ะ
ได้
เอา
อ่า แบ่งพี่กราฟิกกับน้องดีไซน์ด้วยแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่าแบบตัดแบ่งตัดแบ่งตัดแบ่ง
เอา ยุยุ
โอ้โอ้ระวังระวังระวัง
อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้กินได้กินได้กิน โอ้
เอาจานออกโอ้ย ให้คุณยายตักให้
อ่ะ
อยากกินอยาก
เนาะ
ให้คุณยายตัดให้คุณยายตัดให้คุณยายตัด
กินอยาก
โอ้ยคุณนั่นแหละตา
กิน
ค่ะ เดี๋ยวจะเอาจานออกมันเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ย อืม เอาตัดเลยค่ะนี่จาน
นี่ก็เป็นคนตัดนะ
ไม่ต้อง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 จะกินไหมจะกินไหม
อ่ะคนใส่ไหมหรือว่ายังไง
อยากตัดเอง
โอเค
หยุดตัดหนึ่ง
ไม่ใช่คนละฝั่งอ่ะยูตัด อืม
อันนี้เครื่องของยุ
ครึ่งของยุ
ของครึ่งของยูยูกินคนแรกเลยเหรอ
ใช่
โอ้ตายละเขาต้องให้ผู้ใหญ่ก่อนหรือเปล่ายู
อ้าวไม่ต้องอ้าวเนี่ย
อายุ
ไม่ต้องแย่งกันป๊าป๊าคนแรกจบ
ใกล้จะแก่นั่นเอง
เออ
แล้วสายฟ้าสายฟ้าช่วยแม่เปล่า
อ่ะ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 
นะคะ
เออเออเขินมากเขินมากอ่ะ
ที่เอา อ่าเร็ว
แล้วก็เป่า
เอ๊ะตบมือดังๆอ่าสุขสันต์วัน
วันเกิดแม่ก็เหมือนวันเกิดเรา
ไม่ใช่ใช่
เกิด
เออ
วัน
สายฟ้าชูกินมากินมา
อืมอืม
ร้อนไหมลูก
อืมอืมอืม
กินป้ายตลอด
อืมไม่ไม่มีป้ายอ๋อมีป้าย อ่ะ ทุกคนเตรียมตัวไปใส่บาตรลูกไป
ไป ไปทางนี้ไป
อยากกินแล้ว
อ่ะ ไม่ให้แม่เป่าเลยเหรอ
เดี๋ยวเบาๆ
ฮะ
เพราะอันนี้คือเค้กกับยุ
อ้าวเหรอ ไม่ใช่เค้กแม่เหรอ
ใช่
นี่เค้กใครอะครับ
พี่จะบา
แม่กินได้ไหมอันเนี้ย
อันนี้แม่แต่เป็นของ
อ๋อเป็นของเด็กเหรอ อันนี้เป็นเค้กเด็กเหรออ๋อ
อืม
อืม
ของยุเป็นรสอะไรนี่
อันนี้เป็นชีสเค้กป่ะครับหึ
แล้วก็ยังอยากกินโจ๊กโจ๊ก
อ๋ออยากกิน อยากกินเลยนะ
โจ๊กนี่